กระจกมองหลังที่ต้องมีในปี 2024 นี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเท้าความไปก่อนนะครับว่าเฮ้ยรถ Alphard Vellfire เนี่ยบางคำเนี่ยก็มี option ตัว Digital Mirror นะครับก็คือเป็นตัวนี้เลยนะครับที่จะมาใช้งานนะครับซึ่งกระจกตัว Digital Mirror ตัวนี้นะครับเป็นการแสดงผลแบบจอทีวีไม่ใช่เป็นการสะท้อนของเลนส์กระจกทั่วไปนะครับผมซึ่งก็จะช่วยให้เรามองเห็นได้แม้ฝนตกหนักก็ตามหรือว่าจะมีจอเพดานมากั้นนะครับ เราก็มองเห็นได้เพราะใช้กล้องเป็นตัวส่งสัญญาณภาพนะครับแต่ปัญหาที่ตามมานะครับบางคนไม่มีล่ะ จะทำยังไง หรือบางคนที่บอกว่ามีแล้ว แต่จอมันเล็กภาพก็ไม่ชัด อันนี้ของเดิมนะครับ โอ้โหเล็กนิดเดียวนะครับภาพประมาณอย่างนี้นะครับ ผม แล้วก็ทัชสกรีนไม่ได้ด้วยนะ เป็นระบบ manual แล้ว option ตัวนี้ต้องบอกเลยนะ ราคาเพิ่มตั้ง 80,000 ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือต้องเพิ่ม option ตัวนี้ 80,000 วันนี้ผมก็เลยต้องทำคลิปนะครับสำหรับตัว กระจก Digital Mirror 2024 ที่ต้องมีจริงๆเพราะตัวนี้มาแก้ปัญหาทั้งหมดครับในเรื่องของภาพความคมชัดความใหญ่ความยาวนะครับผม ไม้ครบเลยจริงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดจริงๆครับแล้วก็ที่สำคัญนะมีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับที่ รถเดิมไม่มีซึ่งถ้าใครไม่มีอยู่แล้วนะสามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มีกล้องบันทึกมาให้ด้วยครับทั้งหน้าและก็หลังนะครับผมก็เดี๋ยวเราพาไปดู ตัวจริงๆ ตัวกระจก Digital Mirror ที่ต้องมีในปี 2024 กันครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า พามาดูนะครับตัวกระจก Digital Mirror 2024 ครับที่ต้องมีจริงๆครับผมเพราะตัวนี้ มีทั้งกล้องหน้าครับผมแจ่มอย่างนี้เลยนะมุมมองกว้างเลยนะครับผม แล้วก็บันทึกได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยเป็นไง นี่สมมุติเราชอบรถคันนี้ขอถ่ายก่อนแชะ เรียบร้อย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่มีแชะด้วยเป็นไง มีเป็นแบบ เหมือนกล้องให้เราเลยนี่ เจ๋งไหมครับแล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็เป็นกล้องบันทึกให้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเป็นทัชสกรีนนะครับนี่จอปั๊บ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 เลื่อนได้ นะครับขึ้นลง เป็นไงครับผมซึ่งตัวนี้เพิ่มเงินนะครับไม่ถึง 30,000 ครับแต่ได้ option มากมายขนาดนี้ไปติดกล้องก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับผมก็ที่สำคัญได้กระจกเนี่ยตัวนี้ยาว 12 นิ้วหมายถึงความใหญ่นะ ซึ่งใหญ่กว่ากระจกเดิมด้วยนะครับภาพความคมชัดคุ้มค่าวัสดุตัวนี้ครับต้องบอกว่าผ่านการทดสอบในเรื่องความร้อนที่ใช้ในรถยนต์จริงๆนะครับทนอุณหภูมินะครับทนความชื้นนะครับได้ครบถ้วนจริงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อให้ ใช้งานสำหรับเมืองไทยโดยเฉพาะมีรูระบายความร้อนอะไรครบเลยนะครับ แบรนด์ก็ไม่ต้องพูดถึงเป็นของ Alpine นะครับแต่ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าร่วมมือกับสำนักแต่ง GODTOWA ร่วมมือยังไงเดี๋ยวลองเปิดเครื่องมาปุ๊บมันจะมีขึ้นเลยว่า Alpine คูณ GODTOWA เป็นไง
Alpine
อันนี้ก็คือประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับ รีบหน่อยนะครับผมก่อนของจะหมดนะครับผมและอย่าลืมบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับผมดูแล้วติดใจยังไงเรามีของรางวัลพิเศษให้นะครับ